ขอโทษเธอจริงๆ
เส้นทางที่กำลังเดินในเฮียกูเชื่อว่ากูนั้นคิดถูกอนาคตเป็นอย่างไรสั้นทุกวันกูยังคงคิดอยู่คำพูดพวกมึงมันปลอมเพราะความเป็นจริงมึงอยากจะสิงกู You know my time fuck with you แต่เรามันเดินกันคนละ time going on my way เคย falling แต่ไม่ยอม still do again และกูก็ยังคงรออยู่ที่จะ find my day มึงคงจะไม่เข้าใจในสิ่งที่กูนั้นทำอยู่แต่เรามันเดินกันคนละ time going on my way เคย falling แต่ไม่ยอม still do again และกูก็ยังคงรออยู่ที่จะ find my day มึงคงจะไม่เข้าใจในสิ่งที่กูนั้นทำอยู่ปากกูตีกับไม้มันไม่มีวันจะแยกออกกระหายทุกทีที่เห็นกูอยากโดนลมกระแทกปอนเงินในบัญชีดอกเบี้ยกูฟรีตั้งแปดร้อย Skirt with new car สัตว์ข้างนอกมันแดดร้อนโอกาสเข้ามากูไม่รีรอทำต่อถ้ามันยังไม่ดีพอตบแน่ถ้าปามึงมันปีจอกลับไปทำตัวเองให้มันดีก่อนทุกวันกูทำเพลงแต่มึงตีปลอมกูต้องมูมานามันไม่มีพรของฟรีในโลกมันไม่มีหรอกกูหาเงินจนชีวิตกูมันฟรีดอ ฟรีดอ
เยอะแล้วมันรู้เยอะ
มันไม่ปั๊มแล้วน้องไม่ปั๊มแล้วไม่ปั๊ม
ปล่อยไว้สักพักเนี่ยเออมันไม่ปั๊มแล้วมึงพูดขนาดนั้นอะ
ปั๊มแค่เพนอะ
โง่ไงไม่ไม่มีสมองไงน้อง
บางอย่ากดดิโมดบางอย่ากดดิโมด
อืม อีกรอบหนึ่งก็ถ่ายรูปนัดไฟเลยงั้นละ
ไม่อยาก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 
นายไปเลยนาย
ไม่อยาก
อุ้มเลยอุ้มเลยอยากไปอ่ะอยากตีอ่ะไม่ได้ตีเลย
เอาไม่อยากอุ้มขยะ
โอ้กูชุบอย่างเดียวเลยเว้ยให้กูได้เฉิดฉายหน่อยวะ
ชุบไปเหอะเล่น
เก็บขยะอยู่แล้ว
อ่ะชุบชุบไปเหอะคืออะไร
เอาไปซื้อกล่องซ่อมก่อนน้องกล่องซ่อมหมด
มาเอามาเอามาเอาใครไม่มีกล่องซ่อมมาเอา
เงียบก่อนนะเพื่อน
สองหกสามศูนย์ครับ
ไหนเพื่อนใกล้ไหนพี่
นี่อยู่แท็กแท็กขาวล้ออันนี้ล้อน้ำเงินอ่ะ
ดูเรื่อง
ไอ้
สองหกสามศูนย์
ไอเดียวรถรถมึงอยู่ข้างในสุดเลยนะเดียว
ครับเฮีย
เออข้างในเลยอ่ะในเลยอ่ะ
ครับครับเฮีย
ทำไมผมเป็นเพื่อนเหรอเข้าก็ได้ เออ
ไปไปโอ้ย
เราจะไปเอา
ไอเดียวไปซื้อของไหมไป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 
มันพกแบบเต็มถังก็ได้นะเนี่ยมันปล้นเงินไม่ได้เว้ยพี่พกมาห้าสิบอ่ะ
ซื้อของยัดรถด้วย
อยากจะบอกว่า
ไม่เป็นไรอย่าขอ
วันนั้นมีปล้นมันคนนึงอะแม่งมีอยู่ร้อยยี่สิบสี่อะไอ้เหี้ย
เมื่อวานผมพกมาเยอะหมดละ
แต่แต่มันจะหมดเมื่อวานเมื่อวานพกมาเจ็ดสิบอ่ะเมื่อวานตอนเหินอ่ะ
เออนั่นแหละ
หมดตรงนั้นแหละ
มันน่าจะแจกของเล่น เพราะแก๊งมันแจกของเล่นตอรี่
ว่าทำไมของน้อยจังในตัวมิเตอร์เอง
แจกเป็นวันอ่ะ
นี่นี่รู้เยอะนะเนี่ย
แตกแตกแตก
เหรอไม่ดีเหรอ
มึงวันหนึ่งกูไม่
อะไรกับมันหรือเปล่าพูดมาดิ
ไอ้นี้
เดี๋ยวกูไม่
มึงไปซื้อของที่ไหนน้อง น้องไปซื้อของที่ไหนน้อง
ต้องแอบหลอกตรงนี้เลยมา
ทำไปซื้อของระวังด้วยฮัลโหล
ทิ้งศพไว้วะ
ฟุกไอ้เหี้ย ก็อาจจะฟุกก็แตกไหนฟุก ไอ้ไม้ฟุกอ่ะ เพื่อนเพื่อน
ใครขับคมบันไดอยู่บนเขาอะ อุ้มศพไว้นะ
เอ้ยมากมากถือศพด้วย
มาแกนป่ะ มาแกน
ตอบหน่อยดิเว้ย
เฮ้ย
มึงเปล่า
ถือศพหน่อย
โคดะ
ทำไมอ่ะ
อะไรนะ
อะไรอ่ะทำไมต้องถือวะไอ้เหี้ย พี่อะไรวะเนี่ยเออเราทำอะไรผิด
เองว่างมากก็ถือ
อยู่ไหมเนี่ยอารมณ์
อ๋อคืนแล้วว่างคืนเหรอ
เออเออเห็น
อะไร
ด่าดาวบนเขาของมึงหรือเปล่าก็ถามชาติแล้วไอ้เหี้ย
ผิดที่เราว่างเกิน
ค้างที่ไม่ได้ยินเสียงเบากันกันน่ะ
มึงไอ้เหี้ยเล่นตรงเหี้ยเนี่ยเฮ้ยแต่
บอไปสิบประเดี๋ยวแม่งนัวกัน
จะต่อยไหม
ตอบโคโมดา
หมัดก็โดนดิหมัดอ่ะ
หมัดไม่เคยแพ้ใครดิทำไมต่อยไม่ได้วะ
เออกูต่อยไม่ได้ไม่ให้กูต่อยเอ้ยต่อยไม่ได้
ต่อยไม่ได้จริง
เฮีย แพ้เคยแพ้ใครโดนกูไอ้หมัดเนี่ย เออมันต่อยไม่ได้อ่ะ เออกูต่อยไม่ได้
กูเจอฮาคิกูไป
ฮาคิเหรอ อุคาคิแน่อุคาคิแน่อุคาคิแน่
ต่อยไม่ได้แทนเลยเนี่ย
มันถือศพมันก็ยังต่อยกันได้
อุคาคิเหรออุคาคิเหรออุคาคิเหรอ อุคาคิเหรออุคาคิเหรอสวยดิสวยกูดิสวยกูดิอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยตื่นจะเรือนดิ
เออ
แจ้งไปแม่งหรอก
เออเลื้อนเลยเนี่ยตุนอ้าวเฮ้ยสบาย สบาย
นี่พ่อนายกเลยสุแคท
สงสัยกูต่อยนะ
ฮาคิฮาคิฮาคิเกาะเนี่ย
สบาย
ต่อยเฮียต่อยจนหายเลย
ครับ report เอ้ย report
จะหลับจริงวะเนี่ยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
report เขียนไงอ่ะเอ้ย report เขียนไงอ่ะ
ก็จะหลับไอ้เหี้ย
มันมันตีตอรี่กับเราจริงกระเป๋าอ่ะ
ไม่รู้วะ
หมอเข้ามา
เฮ้ย
พี่ขอคอนเสิร์ตนี้ใช่ปะ ไม่เอาแล้ว
ส่งศพแขนอยู่เป็นไรแท็ก ศพแขนไม่เห็นเลยไม่รู้เรื่องเลย
อะไร อ๋อ
เอ็ม เจมันโหดดีนะเว้ย
มันเอ้ยขโมยดอกไม้ไฟมันดีไหมน่ะ
เพราะอะไร
ขโมยได้หรือเปล่าเพื่อน
ขโมยไม่ได้มั้ง
ไอพวกกล่องมันขโมยไม่ได้นะกล่องกล่อง
ใครเรียกแอน
นายกลง
ศพครับศพแคสครับศพแคส
เราเราเป็นคนอุ้มใช่ไหม
เอ้ามันหายไปไหนแล้วไอ้วัวขาวอะ
โอเคสักครู่
เอาวัวขาวหาย
ผู้หญิงแคสคนเดียวหัวขาวคือใครวะ
วัวขาวผู้ชายไปไหนแล้วอะ
นี่นอนอยู่
นี่ไงอุ้มอยู่หรือเปล่า
ว่ะคุยแข่งละ
นายกผมขโมยดอกไม้ไฟได้ไหม
มันของร้านค้านี่ ได้
ได้ไหมครูอะ
รอเขาตอบก่อน
มันคิดเหมือนกูแต่ว่ามันกล่องเว้ยเอาไปถือว่าเป็นกล่อง
ไม่แต่เขาบอกกล่องไม้อะไรกล่องพวกกล่องกล่องเบ็ดหรือเปล่า
เนี่ยเมื่อวานพี่เลตตี้ขโมยกระทงใครก็ไม่รู้
ตัวเขาอีกฟากหนึ่งอะ รถใครใครขับรถเล่นอยู่บนเขาเปล่ามึงตอบกูก่อน
ไม่มีตรงเนี้ย
ไม่ได้ขับไม่ขับ
พี่ระลึก
ใคร
พี่ไปไล่มันก็ได้ไป
เดี๋ยวจะเช็คดิขับเช็คดิ
มันขับชนไปเลยกลัวอะไร
ใช้สเปรย์กับกาแฟอยู่เมื่อกี้กูเลยถาม เขาเนี่ยทำทำมองๆเนี่ย
เขาเพิ่งแคสไปเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ครับแบบเมื่อกี้เลยแล้วผมก็ ticket แบบทันทีเลย
พี่ทำทำไมเนี่ย พี่ทำแล้วมันจะมีอะไรดีขึ้นมาหรือไง
อินเดียแล้วแม่งก็ไม่บอกไอสัตว์
คุกกี้ต้องเสียงดัง
ค่ากระจก
มาก
ค่ากระจก
ดึกได้แล้วมันเข้าใหม่ใหม่มัน
ไม่ขับไม่ได้ขับไหนดีขับผมขับอยู่นิ่งไงเนี่ย
กูมาบนเขากูถามว่าใครอยู่บนเขาอีกฟากนึง
บอกว่าผมบอกผมบอกแล้วไม่เหรอ
บอกไม่มีใครได้ยิน
ไม้ตัดเลย
เดวอบอกให้กูมาเช็คเนี่ย
พี่แวดกูหลับแล้วมั้งเนี่ยพี่แวดพี่แวดอยู่ไหมเนี่ย
ไปแล้วหลับแล้วทรงเนี้ย
เธอเข้ามาทำให้ใครได้รู้สึกดีแล้วเธอก็ไปเธอมากับ
แอดเห็นล่าสุดเป็นหัวขาวนะ คนที่เพื่อนเพื่อนเราอุ้มอยู่
รีรอบ
ไม่ผมอุ้มผมอุ้มผมอุ้มเลย
เรารี
ผู้หญิงหัวขาว
สิบสองเรารีตอนสิบสองพี่
เป็นผู้หญิงครับเอ้ยผู้หญิงหัวดำผู้หญิงหัวดำ
ไม่ดิ เรารีตอนสิบสองรีตัวแรกนะ
ผมมีนี่อยู่อ่ะ
แต่ตัวสุดท้ายเสร็จตอนสิบเก้า
แว่นติดกล้องเหรอ
เออใช่เป็นติดกล้อง
สามสิบห้าก็รีก็ได้มั้ง
ติดกล้องด้วย
ห้ารีแล้วถ่ายก็ได้
ธรรมดาแก๊งเราอ่ะติดกล้องหน้ารถทุกคนอ่ะ
สกอร์โอ้ยี่สิบหกครับพี่ตอนนี้เรานำยี่สิบหกต่อศูนย์หลอมหลอมนี่รอบสามแล้วที่มันดับนะคอมแบบมันไม่ไหว
แบบว่าสายลับแบบไปชาร์จเน็กไทยังมีกล้องอ่ะ
มีเสียงพร้อมไหม
เขาแคสเห็นแล้วเห็นแล้วผู้หญิงหัวขาว
อ่ะหัวขาวเหรอเนี่ยแสดงว่าผมตาไม่ดีสินะ
หัวดำไม่ใช่หรอ
ไม่มีไม่มีผู้หญิงหัวขาวหรือเปล่า
ผู้หญิงหัวดำ
มีแต่ผู้หญิงหัวดำ
ผู้หญิงหัวดำพี่อ่ะ
น่าจะมีผู้หญิงคนเดียวหรือเปล่า
ใช่ใช่ผู้หญิงคนเดียวที่เรามีอ่ะ
แอดเห็นในรูปเขาเป็นหัวขาวไง
อ๋ออ๋อขอโทษครับขอโทษครับขอโทษ
ก่อนที่แอดจะไป
มันไม่รู้เรื่องครับมันเชื่อเวดิวมันพูดไม่รู้เรื่อง
ปล้น
ขนาดมีหลาย
ได้ไหม
อุ้มเลยเนี่ย
ปล้นไปก็ใช้ไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไรผมอยากปล้น
เป็นร้านไหม
ปล้นไปเลยอย่าให้
เดี๋ยวรอก่อน
limited แบบนี้ผมปล้น
ไหวอ่ะเนี่ยจะพัง
ขอ
เล่นแบบไม่ต้องรีบได้เลยน้องแว
หมื่นหนึ่ง
ตำรวจไม่ไล่ศพเราด้วยเรายังไม่มี
มึงเอาไปฟรีเหอะ
ฟังนะฟังนะไอ้หัวงอกอยากได้ก็ล้วงเอาว่ะ
เย้
ครับ
บอกไปชื่อเวนิวบอกไป
เออมึงจำชื่อไว้กูคิมโบ
แปลก
คิมโบวากันดาจำไว้
นายกนายกไอไอหัวเงินปากมันดีไหมเสียงมันดังไหมรำคาญไหมเนี่ยไอหัวเงินพูดไม่หยุดนะนายกเนาะน่ารำคาญนะเสียงมันดังอ่ะเนาะ
เวตีหัวแดงนะ
หมดละต่อไป
เอ๊ะเตือนนี่
ปล้นกระทงมันให้หมด
กระตุกกระตุกปลาแล้วกระตุกกระตุก
ปล้นกระทงไปหมดได้ไหมปล้นได้กระทงพลุไอโคมลอยอะไรปล้นไว้หมดเลยปล้นได้
ปล้นได้มึงถามแล้วใช่ไหม
เหรอเหรอ
ถามแล้วนายกบอกปล้นไปก็ใช้ไม่ได้
อ๋อมึงก็ปล้นไป
ไอ้ตัวน้อง
เฮ้ยเฮ้ย
ต้นมาประดับตู้เลยว่าเออเราเล่นทันนะสงกรานต์อ่ะ
ทันนะ
ยุคไงว่าเออ
สงกรานต์เหรอ
นี่ไง
สงกรานต์
สงกรานต์เจอกันเหรอ
อ๋อผมเอาเลยไหมผมซัด
เฮ้ยกูมีดอกไม้ไฟแปดกล่องมีใครเอาเปล่า
ไม่รอให้เขาลงมา
โอเคแต่ผมเห็นชี้ผมก็นึกว่าผมซัดเลย
หมดตัว
ไม่
ของละพัน
เขาบอกว่าเขามาแล้ว
พันไอ้เหี้ยถูกกว่าตอนซื้อ
นั่นนั่นนั่นซัดเลยไหมเนี่ยซัดเลยไหมเนี่ยลงมาเนี่ยซัดเลยไหมเนี่ยซัดเลยไหมเนี่ยต้องซัดเลยไหมนี่
เช็คโอนเทรดมึงเคยได้ยินไหมเช็คโอนเทรด
เราเราแค่
เออเขาวงเขาวออะไรเนี่ย
ใช่ครับ
มามา
อ๋อโอเค
อย่าพูดนะอย่าอ้าปากพูดไปวอนะ
เก้าเจ็ดกิบไปให้เร็วกิบไปให้เร็วโหล
เรียบ
ไอเนี่ยคนที่มึงคุยคือใครวะ
ประชาชนพี่ไม่รู้ใคร เออเอางี้ถ้าเกิดมันมาเนี่ยเราจะเล่นข้างนอกหรือข้างในแลบอ่ะ
ยี่สิบบนเขาของพวกเราใช่ไหม
อย่าปนกระทง
ใช่ฮะทียี่สิบเรามีด้วยเหรอบนเขา
ปน
มีมีของ เอ็ม เจ
กระทงเหรอ
กูไม่น่าขึ้นไป
แล้วใครอะพี่ไม่เชื่อวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อยู่ข้างใน
เอ้ยเดี๋ยวเรา
ออกมาแล้วดิขับออกมาน่ะ
เป็นเช้าอ่ะดิเหี้ย
ไม่มันเป็นข้างล่างของลิมิเต็ดอ่ะ
อ๋อมันอยู่เออพวกมันพวกมันพวกมัน
เฮ้ยทีสิบไล่ได้นะไอไอฟามันต้องบางมากเลยน้อง
ผมไล่อยู่อ่ะ
ตรงไหนอ่ะ
โฮมโปรโฮมโปร
ผมบอก
นี่น่ะโอ้คนเด้งคนเด้งไม่อยากให้นั่นใหญ่เลยอ่ะ
ไม่มี
เคยไล่ไกลมากก็ไม่ต้อง
รถ
มันไหม
รถ
รถมันเหินไม่ไปเลยพี่รถกาก
รถรถมันบางกากไอ้เหี้ย
ไม่หมายถึงอะไกลเกินก็กลับมาเผื่อมันล่อให้เพื่อน
แมวด้วยว่ะไอแมวมันตีไงวะแกอยู่ไหมเนี่ยอ้าวมาแกนแมวเอามาจากไหนวะแมวอ่ะ
อะไรวะ
แมวเนี่ยดูสิเนี่ย
เอาน่ารีก่อนไหมรีสักตอนเนี้ยแล้วก็โทรไอ้นัดมันมาเลย
รีสามห้าดีกว่าสามห้าดีกว่าครับเวลา
บ้านกูน้ำจะทนเว้ย
ว่ามัน
โชคดีเด้อ
เวลามันยังเหลืออยู่
เดี๋ยวฟงเดี๋ยวไฟอะไรกันพี่จะเป็นเออดิ
ใช่รีสักสามห้าดีกว่าเผื่อมันไปจุติตอนนั้นนะ
อุ้ยเจียวอ่ะ
ทำไมทำไม
อะไรฟ้าน้องเงียบเลยไงพี่
ไม่ได้เปล่าได้เปล่า
ไปทางเรเบล
แมวไงแมวอ่ะ
ไปเลยไปเลยไกลแล้ว
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไอพี่ผมกันไม่ปล่อย
มันคืออะไรมันคือติดตรงไหนอะที่ตู้เหรอ
ที่มันติดที่ขาปะ
เออ
ใช่ใช่ใช่
กูเคยกูกูเคยกูเคยเป็นประมาณมันมันบัก
ไม่เนี่ยหมายถึงมีเขามีแมวไอเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยมีแมวเนี่ย
มันเป็นแฟชั่นเป็นแฟชั่น
ไม่เอามาจากไหนอะ
ตีดิ
เว้ยมีคนที่โกงใช้สนับ
ผมไม่ตีตีตรงไหนวะ
มึงก็ถามเขาที่ไอ้เหี้ย
เติมเอาอ่ะ
สตูบางละจันบางละจัน
มึงแทงกูไหมเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจ
แทงไม่โดนไอ้มึงตรวจกูเอาเป็นข้อหนึ่งเลยอ่ะ
ไม่ไม่ได้ตั้งใจ
ตรวจกูข้อหนึ่งเลยอ่ะ
ไม่ยากไม่ยากขอดูบัตรหน่อยดิพี่
เผื่อมันขับขับตามสเกลดูเพื่อน
มันยาอ่อนดิอ่ะ
เออมีคนขอมาเร็ว
ใคร
ใครไม่นะ
เออขอดูบัตรหน่อย
ใครขอ
เฮ้ย
เออเร็ว
มันยาอ่อนดิอ่ะแต่แกหาเรื่องดิอ่ะ
อ๋อมี
ไอ้ยี่นี่มันก็